สวัสดีครับ ผมใหม่ณรงค์วิทย์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวใหญ่นะครับสถานวงการแฟนตาซีนะครับเนื่องจากว่าลูกากูนะครับแล้วก็เวอร์เนอร์นะครับกองหน้าตัวสำคัญของเชลซีนะครับได้รับบาดเจ็บไปทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มี time frame ที่แน่นอนนะครับว่าจะเจ็บนานมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงก็ต้องรอสแกนรอผลอีกทีนะครับผมก็เพื่อนๆหลายคนนะครับคงมีลูกากูกันไว้มาตั้งหลายเกมนะครับยังไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่ว่าดันมาเจ็บไปซะก่อนนะครับ week นี้กะจะใส่กัปตันกันหลายคนแน่ๆนะครับเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องตัดสินใจเปลี่ยนตัว ว่าจะเอาเปลี่ยนตัวลูกากูออกดีไหมเอาใครเข้ามาแทนดีนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ยังโชคดีนะครับที่ทีมผมเนี่ยยังไม่ได้เอาลูกากูเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรนะครับเนื่องจากคิดไว้แล้วว่าเวลามีเกมกลางสัปดาห์เนี่ยมันชอบมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆนะครับนี่ยังไม่หมดอีกนะครับยังมีเวสต์แฮมก็ยังต้องเตะอีกคู่หนึ่งรวมถึงสเปอร์สด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะรอเปลี่ยนตัวตอนวันศุกร์ทีเดียวเลยนะครับผม ก็ เรามาทบทวนเกม week ที่ 8 ของผมคร่าวๆนะครับเผื่อใครๆยังไม่ได้รับชมนะครับก็ week ที่แล้วนะครับได้ไป 65 คะแนนนะครับมาจากหลักๆก็กัปตันซาร่านะครับ26 คะแนนแล้วก็มีฟิลโฟเดนนะครับที่เปลี่ยนเอาเข้ามาแทนโจต้าในนาทีสุดท้ายเลยนะครับก็ได้ไป 6 คะแนนจาก Fantasy Assist นะครับก็คือเขายิงไปติดผู้รักษาประตูเซฟแต่ว่าเบอร์นาโดเนี่ยยิงซ้ำเข้าไปทำให้เขาได้ Assist ไปนะครับส่วนโกกับกองหลังนี้ก็ได้ clean sheet กันเกือบหมดนะครับยกเว้นเบนไวท์นะครับที่ แหมเกือบจะได้ assist อยู่แล้วนะครับจากที่เขามีโอกาสยิงนาทีสุดท้ายแล้วไปฉลับมาร์ติเนลลี่นะครับโกเซฟได้แล้วลากาเซตซ้ำเข้าไปลูกนั้นนะครับทำให้น่าเสียดายนะครับไม่งั้นเขาก็ได้แต้มเยอะกว่านี้ส่วนอลองโซ่นะครับก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับตอนนี้ได้0คะแนนเนื่องจากไม่ได้ลงนะครับ ก็คะแนนรวมอยู่ที่531คะแนน Overall Ranking อยู่ที่ประมาณ 107,900 นะครับผมก็ FPL WIT Rank ครับขึ้นมาอันดับ 53 แล้วนะครับ week นี้ก็อย่างที่บอกนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรนะครับแต่ก็มีแผนอยู่นะครับตอนนี้ก็มีเงินอยู่ในแบงก์ 1.8 ล้านนะครับ แผนการเปลี่ยนตัวของผมนะครับก็คนแรกนะครับตอนแรกจะเป็นลูกากูแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับกองหน้าของเลสเตอร์ราคา 10.6 ล้านมีคนเลือกอยู่ 19.8% นะครับ XG per 90 เนี่ยตอนนี้ 0.51 นะครับส่วน XA ได้ประมาณ 0.08 คะแนนต่อนัดเนี่ย7คะแนนเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นผู้นำคะแนนสูงสุดของกองหน้าในเกมอยู่ในตอนนี้นะครับยิงมา7ประตูแล้วนะครับโหดมากๆแล้วก็ fixture ต่อจากนี้6 fixture เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากมีเชลซีนะครับที่อาจจะหนักหน่อยแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนี่นะครับส่วนที่เหลือก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับพอจะใส่กัปตันได้หลายนัดนะครับอย่างเช่นอาร์เซนอลลีดส์วัตฟอร์ดเซาท์แฮมป์ตันในพวกนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่ดีของลูกากูเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็อยากไปเจมี่วาร์ดี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น choice ที่ดีอันดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีอีก choice หนึ่งนะครับ ก็คือ ชายคนนี้นะครับคายฮาเวสนะครับ ตอนนี้ก็กองกลางของเชลซีน่าจะมีโอกาสได้ไปเล่นหน้าเป้าแทนนะครับ ราคาแค่ 8.1 ล้านนะครับ มีคนเลือกแค่ 4.1%เท่านั้นนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยไม่ได้nailed on นะครับ ไม่ค่อยได้ลงสนามเลยนะครับช่วงหลังๆ แต่ว่าก็มีค่า XG per 90 ที่ค่อนข้างดีนะครับ 0.41 แล้วก็มี points per 90 นะครับ ประมาณ 5.4 นะครับ ก็fixture ของเชลซีอย่างที่รู้นะครับ ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะ game week 9 10 11 มีทั้งนอริชในบ้านไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็เล่นในบ้านเจอเบอร์ลี่นะครับ ส่วน 12 13 14 จริงๆ ก็เป็นทีมที่เกมรับไม่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเลสเตอร์แมนยูแล้วก็วัตฟอร์ดนะครับ แต่ว่าถ้า จะเอาไคฮาเวสเนี่ยคงน่าจะเป็นระยะสั้นน่าจะแค่ 3 นัดนะครับ เนื่องจากลูกากูก็ไม่น่าจะเจ็บยาวขนาดนั้นนะครับผม ก็คิดว่าถ้าลูกากูเนี่ยเจ็บยาวประมาณ 2-3 นัด แล้วก็เวอร์เนอร์ด้วยนะครับ ก็อาจจะเอาไคฮาเวสเข้ามานะครับ โดยที่ผมสามารถเอาเขาเข้ามาได้เลยนะครับ แทนเบนรามาได้นะครับ โดยที่ เงินในแบงก์เนี่ยก็จะเหลือ 0.0 พอดีนะครับผม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ก็ยังตัดสินใจอยู่ครับ ยังไงเดี๋ยวผมต้องคง รอดู press conference อีกทีนะครับ ว่า time frame การบาดเจ็บของทั้งลูกากูกับเวอร์เนอร์เป็นยังไงนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนะครับ เบื้องต้นก็คาดว่าง่ายๆ ก็คงเอาวาร์ดี้เข้ามาแทนโรนัลโดก่อนนะครับผม เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ จะเอาวาร์ดี้เข้ามาหรือว่าเอาฮาเวิร์ตเข้ามาดีนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อ๋อแล้วก็ ตัวแทนของลูกากูนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นใครกันบ้างนะครับ มีเคนวาร์ดี้หรือว่าตัวอื่นนะครับ ก็ใครมีลูกากูอยู่แล้วจะเปลี่ยนออกหรือไม่เปลี่ยนออกไงก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมสำหรับ game week 9 team selection ของผมนะครับ ก็เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะครับ ตอน week นี้ก็ขอเลือกเป็นเบนฟอสเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าซานเชสเนี่ยได้เจอกับแมนซิตี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าฟอสเตอร์เนี่ยมีโอกาส clean sheet มากกว่านะครับ ไปเยือนเอเวอร์ตัน ถึงแม้จะไม่ clean sheet แต่ก็มีโอกาสได้คะแนน เซฟเยอะกว่าฟอสได้คะแนนเซฟเยอะกว่า ซานเชสนะครับผมก็เลยเอามาเป็นตัวจริงก่อนนะครับ ส่วนแผงหลังนะครับ 4 ตัวนะครับ เริ่มที่แคนเซโลนะครับ ได้เล่นในบ้านได้ไปเยือนไบรตันนะครับแมนซิตี้ก็ฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่องนะครับ ชนะมาเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเก็บ clean sheet ได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็แคนเซโลนี่ฟอร์มดีมากๆ ได้ลงตัวจริงตลอดเลยนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกเขาก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าฟอร์มดีขนาดนี้เป๊ปก็น่าจะต้องเอาลงนะครับ ยกเว้นว่าเขียนว่าเกมนี้ง่ายเราจะพักนะครับ แต่ผมคิดว่า เขาก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็อยากให้ลุ้นให้ได้ลงนะครับ ถ้าได้ลงนี่ก็น่าจะ clean sheet ชัวร์ๆเลยนะครับสำหรับแคนเซโล ส่วนอลองโซนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องลุ้นให้ได้ลงเหมือนกันนะครับ ในเกมเมื่อคืนนะครับเขาก็ได้ลงเล่นไปแทนเบนชีเวลนะครับ น่าจะประมาณ 20 กว่านาทีนะครับชีเวลก็เล่นไปประมาณ 60 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าทูเคิลจะเอายังไงนะครับ เพราะว่าดูเหมือนก็เก็บนักเตะตัวจริงไว้พอสมควร มีสิทธิ์ที่ชีเวลอาจจะลงอีกนัดหนึ่งนะครับ แต่เนื่องด้วย เชลซีเนี่ยไม่มีกองหน้าตัวเป้าตัวหลักนะครับ อาจจะต้องใช้อลองโซที่มีเกมลุกที่น่าจะดีกว่าชีเวลอยู่หน่อยนึงหรือเปล่านะครับ อาจจะมีแบบ การยิงประตูที่โหดกว่าสักหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติทูเคิลอยากเอามาใช้แทนลูกากูกับเวอร์เนอร์ที่หายไปก็อลองโซก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ลงอยู่นิดนึงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่เปลี่ยนตัวเขาออกนะครับ นัดนี้ได้เล่นในบ้านเจอนอริชด้วย ถ้าได้ลงก็มีลุ้นทั้ง clean sheet ทั้ง attack return เลยนะครับผม ส่วนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับนัดนี้ไปเยือนแมนยูนะครับ ก็แมนยูช่วงหลังๆนี้ก็เสียประตูทุกนัด แล้วก็เสียง่ายมากนะครับ กองหลังนี้ไม่ดีเลยนะครับผมก็เลยคิดว่านัดนี้ลิเวอร์พูลไปเยือนแมนยูก็ไม่กลัวเลยครับ เนื่องจากฟอร์มโหดมากๆนะครับ นัดล่าสุดก็ เพิ่งชนะมาได้ด้วยนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็เทนก็เล่นได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ clean sheet แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ต้องเอาลงตัวจริงไว้ก่อน ส่วนลิฟราเมนโตนะครับ ได้เล่นในบ้านเจอกับเบอร์ลี่นะครับเซาท์แฮมป์ตันก็เก็บ clean sheet มาได้น่าจะ 2 นัดติดแล้วนะครับ แล้วลิฟราเมนโตก็เล่นได้ดีมาตลอดนะครับ แล้วผมก็ต้องใช้เขามาเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะเป็นตัวสำรอง แต่ว่าใช้เป็นตัวจริงมาตลอดเนื่องจากทีมก็มีตัวเจ็บเยอะนะครับนัดนี้ก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าจะเก็บ clean sheet ให้ผมได้อีกนะครับสำหรับลิฟราเมนโต ส่วนแผงกองกลางนะครับนัดนี้ก็ได้เล่นกลาง 4 คนสักทีนะครับ เริ่มที่ราฟินญานะครับ ฟอร์มสุดยอดมากๆนะครับ ทั้งในทีมชาตินี้ก็โหดมากๆ ยิงไป 2 ลูกนะเล่นได้เป็นระดับ world class นะครับสำหรับราฟินญาก็นัดนี้ได้เล่นในบ้านเจอวูฟทีมลีดส์นี่ก็น่าจะมีความพร้อมมากขึ้นจากเกม week ที่แล้วนะครับ เพราะได้ราฟินญากลับมา แล้วก็น่าจะได้เควินฟิลิปด้วยนะครับ แต่แบมฟอร์ดผมไม่แน่ใจว่าเขาหายเจ็บกลับมาหรือยัง เดี๋ยวต้องดู press conference อีกทีนะครับ ส่วนกองหลังก็น่าจะกลับมาค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ week นี้ผมคิดว่าลีดส์เนี่ยค่อนข้างพร้อมและได้เล่นในบ้านด้วย น่าจะเอาชนะวูฟไปได้นะครับ แล้วราฟินญาก็น่าจะยิงนะครับ ส่วนฟิลโฟเดนนะครับ นัดแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาก็ได้ลงเป็นหน้าตัวเป้าเลยนะครับ ได้เล่นเป็นตัวจริง แต่เป๊ปก็ให้เขาเล่นแค่ประมาณ 60 นาทีนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนออก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะ save เพื่อเอามาใช้ในนัดนี้นะครับ ไปเยือนไบรตัน ผมคิดว่าไบรตันเนี่ยไม่ใช่งานง่ายสำหรับแมนซิตี้เท่าไหร่นะครับ คิดว่าน่าจะต้องขนชุดใหญ่ลงพอสมควร เพราะฉะนั้นแคนเซโลกับโฟเดนก็มีลุ้นได้ลงตัวจริงนะครับ แต่จะได้ลงเป็นตำแหน่งหน้าเป้าหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูนะครับ เนื่องจากว่ากุนโดกันก็หายเจ็บกลับมาแล้ว อาจจะเป็นกุนโดกันเล่นหน้าเป้าแล้วโฟเดนอาจจะถูกออกไปข้างๆก็ได้นะครับ ยังไงก็ตามครับลุ้นให้ได้ลงเป็นพอนะครับสำหรับโฟเดน ส่วนซาร่านะครับฟอร์มสุดยอดมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนัดล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกก็ลูกแรกนี่ก็เป็นผลงานของเขาเลยนะครับล็อกหลบกองหลังหัวทิ่มไป 2-3 คนเลยนะครับก่อนที่จะยิงไป ฉลับเจมมิลเนอร์เข้าไปนะครับส่วนลูกต่อมาสุดท้ายนะครับเขาก็ยิงจุดโทษเข้าไปได้นะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ยิงประตูได้ต่อเนื่องมาน่าจะ 9 เกมติดแล้วนะครับถ้าเกมนี้ยิงแมนยูได้อีกก็จะเป็น 10 เกมติดเลยนะครับที่ลงสนามถือว่าเป็นสถิติอันสุดยอดเลยนะครับผมก็ลุ้นให้ซาร่าได้ยิงอีกนะครับในนัดนี้ถึงแม้จะเชียร์แมนยูก็ตามนะครับแต่ว่านัดนี้ขอเชียร์ซาร่าด้วยคนนะครับ ส่วนเบนลามานะครับ เล่นดีมาหลายนัดนะครับแต่ว่าเกมรุกเวสต์แฮมก็เหมือนกับว่ายังจบสกอร์ไม่ค่อยลงนะครับแต่ก็ยังเอาชนะมาได้นะครับโดยในนัดล่าสุดก็เฉือนเอเวอร์ตันมาได้ 1-0 นะครับก็ถือว่าเป็น สปิริตของทีมที่ดีนะครับผมดูเวสต์แฮมเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นเป็นทีมเวิร์กพอสมควรนะครับไม่ค่อยเห็นแก่ตัวกันเท่าไหร่แล้วก็เบนลามาก็มีส่วนร่วมในเกมรุกอยู่เรื่อยๆนะครับนัดนี้นะครับอาจจะเป็นโอกาสที่เขาจะยิงประตูได้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่ากองหลังสเปอร์นี่ก็ดูเสียประตูทุกนัดนะครับแล้วก็เสียง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเบนรามาก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับในนัดนี้ ส่วนกองหน้า2คนของผมนะครับก็คนแรกเป็นอันโตนิโอนะครับก็เวสต์แฮมก็อย่างที่บอกนะครับยังเล่นได้ดีแล้วก็เก็บชัยชนะได้นะครับแม้ในเกมที่ยากๆส่วนในเกมนี้นะครับได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับเจอกับสเปอร์ซึ่งก็กองหลังไม่ได้ดีมากผมว่าน่าจะเปิดแลกกันมันนะครับเวสต์แฮมถึงแม้จะเก็บ clean sheet ไม่ได้แต่ผมว่าน่าจะเบียดเอาชนะสเปอร์ได้ในนัดนี้ครับและอันโตนิโอที่อั้นมาหลายนัดนะครับนัดนี้อาจจะระเบิดฟอร์มยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนกองหน้าอีกคนนะครับน่าจะเอาเจมี่วาร์ดี้เข้ามาแทนโรนัลโดนะครับในนัดนี้วาร์ดี้ก็ได้ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนี่ก็เป็นทีมที่ฟอร์มดีอีกทีมนึงนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยน่าจะชนะเชลซีได้ด้วยซ้ำนะครับแต่จบด้วยการแพ้ 1-0 ก็ไม่รู้ว่าไม่คมพอหรือว่าโชคไม่ดีนะครับเอ็มบิวโมนี่ก็ยิงชนเสาไป2ลูกเลยนะครับนัดที่แล้วนัดนี้ก็แต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยเกมรุกก็ค่อนข้างโหดนะครับได้สวนทีไรก็มีลุ้นทุกทีนะครับทั้งวาร์ดี้ทั้งอีเฮนาโชนะครับรวมไปถึงแพสซันดาก้านะครับนัดล่าสุดก็ยิงไป4ลูกเลยนะครับใน บอลยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกในเกมรุกของเลสเตอร์เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วผมคิดว่านัดนี้เลสเตอร์ก็น่าจะเจาะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับแล้วก็วาร์ดี้น่าจะมีส่วนร่วมกับประตูด้วยนะครับก็เลยคิดว่าจะเอาเขาเข้ามานะครับในเบื้องต้น ส่วนตัวสำรองนะครับก็ มีซานเชสนะครับ ได้เล่นในบ้านเจอแมนซิตี้นะครับเนื่องจากว่าไบรตันเนี่ยถ้าเสียประตูซานเชสก็แบบไม่ค่อยได้เซฟเท่าไหร่นะครับเลยจะอาจจะทำให้ไม่ได้คะแนนเซฟ ในแต่ละเกมนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาฟอสเตอร์ลงเป็นตัวจริงส่วนกองหลังนะครับเบนไวท์นัดนี้ได้เล่นในบ้านเจอวิลล่าก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่า วิลล่าเนี่ยกองหน้าก็ดูดีอยู่นะครับเกมรุกเนี่ยดูดีเลยเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็อาจจะมีโอกาสยากหน่อยที่จะได้ clean sheet นะครับก็เลยเอาเบนไวท์มาเป็นตัวสำรองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าลองโซ่ไม่ได้ลงเบนไวท์ก็อาจจะต้องลงไปแทนนะครับผมส่วนบราวฮิลนะครับได้ใช้มาหลายนัดแล้วนะครับไม่คิดว่าจะต้องใช้มาถึงตัวสำรองตัวที่2ทุกนัดแบบนี้แต่ว่าด้วยทีมมันเจ็บเรื่อยๆเลยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวติดลบก็เลยมีบราวฮิลไว้ก็อุ่นใจนะครับเนื่องจากเขาได้ลงสนามเรื่อยๆอยู่แล้วครับ2แต้ม1แต้มก็ยังโอเคนะครับผม ก็โดยรวมทีมผมก็ประมาณนี้นะครับ กัปตันนะครับ ตอนนี้ก็วางไว้ที่โมซาร่าอยู่นะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มสุดยอดมากๆนะครับ แล้วลิเวอร์พูลก็มีฟอร์มที่ดีมาก รวมไปถึงแมนยูที่ฟอร์มเกมรับก็ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ก็ประจวบเหมาะพอดีได้มาเจอกันเวลานี้นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะวางปลอกแขนกัปตันไว้ที่โมซาร่าได้อยู่นะครับ ส่วนรองกัปตันก็อาจจะเป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับผมในนัดนี้ ก็เพื่อนๆนะครับ นัดนี้เอากัปตันใครนะครับ เลือกยากพอสมควรนะครับ อาจจะไว้ใจซาร่าหรือเปล่า หรืออาจจะเอาใครเข้ามาแทนลูกากูแล้วใส่กัปตัน ก็ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ถามเพื่อนๆว่าชอบลูกากูหรือวาร์ดี้มากกว่ากันนะครับผม ก็ตอนนี้คง ไม่ต้องตอบแล้วนะครับ เนื่องจากลูกากูเจ็บไปนะครับ ก็มีคอมเมนต์ของคุณสุวิทย์นะครับ บอกว่าชอบทั้ง2คนเลยครับวาร์ดี้และลูกากู ผมถือวาร์ดี้ตั้งแต่ game week ที่ 1 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังสุดยอดนะครับ ผมได้ไป 50 กว่าคะแนนเลยนะครับสำหรับวาร์ดี้คนเดียว ส่วน CR7 ผมยังให้โอกาสนัดแดงเดือดอีก ถ้าไม่เข้าเป้าก็จะดึงลูกากูเข้าทีมนะครับก็คุณสุวิทย์ตอนนี้คงไม่ต้องตัดสินใจอะไรแล้วนะครับเนื่องจากลูกากูเจ็บอยู่นัดนี้คุณสุวิทย์ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับเนี่ยทีมดูดีมากเลยนะครับ น่าอิจฉามากเลยนะครับมีวาร์ดี้ตั้งแต่ต้น คุณศิลวัฒน์นะครับบอกว่าโชคดีมากที่ week ที่แล้วเลือกคันเซโลก่อนดีอาร์สนะครับโอ้โชคดีจริงๆนะครับส่วนลูกากูหรือวาร์ดี้ในตอนนี้คิดว่าเลือกลูกากูก่อนเพราะอีก3เกมน่าจะง่ายครับแล้วก็ถ้าไม่ดีเปลี่ยนลูกากูออกประมาณเกมที่12แต่ล่าสุดเห็นทูเคิลให้สัมภาษณ์ว่าลูกากูเล่นเยอะมากตั้งแต่ยูโรเสียวจะเริ่มถูก drop ในเกมง่ายๆเหมือนกันครับ ครับผมก็ไม่ต้องตัดสินใจเลยนะครับตอนนี้เจ็บไปแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวต้องรอฟังข่าวอีกทีว่าเจ็บนานแค่ไหนนะครับผมแต่เบื้องต้นนั้นนี้ก็ไม่น่าจะได้ลงแล้วนะครับ ส่วนคุณกันกันนะครับบอกว่า week นี้ใจอยากจะเปลี่ยนโดเป็นลูกากูเหมือนกันครับแต่กลัวโดมันจะมีพลังแฝงเกมแดงเดือดนะครับก็เป็นไปได้นะครับผมถ้าดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเหนือกว่ามากนะครับแต่พอเป็นแดงเดือดในโอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูก็อาจจะมีพลังแฝงอาจจะพอสู้ลิเวอร์พูลได้ก็ได้นะครับ ผมก็ คุณกันกันบอกว่าขอให้แลกกันมันๆนะครับทั้งบังโมทั้งโรนัลโดนะครับมีทั้ง2ตัวจะได้ไม่เสียแรงเก็บไว้นะครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะครับแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเหมือนแมนยูจะอุดนะครับแล้วก็เสมอ 0-0 ไปแต่ ฤดูกาลนี้คงอุดไม่อยู่นะครับผมเนื่องจากกองหลังไม่ได้ดีนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดแลกกันมันอยู่นะครับนัดนี้ คุณสนุกดีนะครับก็เข้ามาทักทายเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับคุณจิรวัฒน์นะครับบอกว่าผมเปลี่ยนวาร์ดี้มาแทนโรนัลโดเรียบร้อยแล้วครับหลังดูคู่แมนยู vs เลสเตอร์จบอ๋อก็เยี่ยมเลยนะครับถือเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วทันใจมากนะครับแต่ก็โอเคนะครับเนื่องจากลูกากูเจ็บไปแล้วนะครับคนก็น่าจะแห่กันมาวาร์ดี้กันเยอะนะครับ ส่วนคุณบูมแจมนะครับบอกว่าลูกากูเจ็บเวอร์เนอร์ก็เจ็บใส่เคนแทนดีไหมครับหรือว่าเก็บลูกากูไว้ดีเผื่อเจ็บไม่นานนะครับผมก็คิดว่าแนะนำให้รอฟังข่าว เพื่อให้ชัวร์ๆอีกทีนะครับจะได้รู้ time frame ว่าทั้งสองคนเนี่ยเจ็บนานแค่ไหนนะครับจะได้วางแผนถูกนะครับส่วนเคนนี่ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับฟอร์มล่าสุดก็ยิง1จ่าย1มาแล้วนะครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบวาร์ดี้มากกว่านะครับเคน ผมอาจจะรออีกสักหน่อยนะครับอาจจะไปวาร์ดี้คู่ซอนไปเลยนะครับซึ่งเงินเนี่ยน่าจะพอทำได้อยู่นะครับสำหรับทีมผมก็ลองดูแล้วกันนะครับคุณบูมแจม ส่วนคุณอโลนนะครับบอกว่าลองของได้เรื่องเลยไม่ยอมกัปตันบังโมนะครับ <laughs> อย่างที่บอกนะครับซาร่าสุดยอดมากๆจริงๆนะครับคุณอโลนไปสวนเขานี่ก็เจ็บตัวหนักเลยนะครับตอนนี้คุณอโลนก็ wild card ทำงานอยู่แล้วนะครับผมโรนัลโดนี่ก็ทำแสบมาหลายนัดแล้วนะครับผมไม่ไว้ใจเลยครับนัดนี้คิดว่าพอผมเปลี่ยนออกเขาอาจจะยิงก็ได้นะครับโรนัลโดนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆถ้าใครมีคอมเมนต์หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม ครับผมก็เพื่อนๆนะครับถ้าใครยังไม่ได้จอยลีกนะครับสามารถจอยได้นะครับโค้ด VIFHIA นะครับมีของรางวัลสำหรับแชมป์ประจำเดือนแล้วก็ประจำฤดูกาลด้วยนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน thingsmart ของเรานะครับก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ Smart Home นะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ 1,000 sub แล้วนะครับถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกันกดด้วยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กด Subscribe ติดตามกันมาตลอดแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับก็ทำให้ช่องของเราเนี่ยดูคึกคักสนุกสนานมากเลยนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ week นี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้คะแนนกันเยอะๆนะครับดูบอลกันให้สนุกนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ deadline week นี้เนี่ยมาเป็นคืนวันศุกร์นะครับน่าจะประมาณเที่ยงคืนนะครับผมก็ อย่าลืมเปลี่ยนตัวกันให้ทันด้วยนะครับผม สุดท้ายนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับรวมไปถึงโควิดด้วยนะครับก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับหวังว่าทุกคนจะแข็งแรงปลอดภัยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ